มาแต่ไหน
ไม่น่าถามมีพูดมาได้ไหนวันนี้ก็มาได้รับตายายแล้ววันนี้เขาไปรับตายายเออ มาโรมั่งตายายเองมาไปรับมั่ง
ไอ้โจ้ไปรับแป้งแล้วแล้วปักไปแล้ว
เออแล้วก็ถามทำไรอ่ะที่อารมณ์นี่
ปันปลื้อกันเลยเกลียดจัง
เทศกาลเปรตนี่มีแค่สิบห้าวันแต่ว่าคนเปรตเปรตมีทุกวันจริงกูเชื่อแล้ว
แม่อารมณ์เสียเรื่องอะไรเลย
เรื่องเพื่อนกูแหละ เราแค่อีตายกับเพื่อนเออรักกับเพื่อนนี่แค่จะมือแต่นี่กูรู้แล้ว ว่าเพื่อนพอเอาก็จริงเราไม่เคยแค่เรา
แล้วเมื่อ
และปีพูดเล่นอันนี้เราได้ไรนี่ กูได้พ้องได้ล่ากลับมาเล่นเออ อาหุ่นดำแอปเปิ้ลล่องกอง เพื่อนเอาชาติผลไม้ไม่เลือกไว้ให้กูเลยเลือกแต่พองน้ำลาน้ำบา เร็ว จัดเร็วจริงจัดไม่เพื่อเราเลย
ก้อย
อีจูรี่
จูลี่น้อย
จูรี่ลูกปลาช่วยที่อยู่หลังวัดนั่นแหละเพื่อนกูนั่นแหละจะไม่เด็กๆนู่
โอ้
ไม่ได้วันนี้ก็มาหรือไม่ เดี๋ยวต่อวันช่องตายายกูขอเอาไว้ลุดเออขอเอาไว้ลุดตะวันชิงเปรตขอได้ตะ ลูกหลานกูกี่คนเนี่ยกูเกณฑ์ไปหมด เออป้าไปชิงเปรตไอ้เม็ดอะไรเป็นชอบชอบเลยแหละกูไม่เอาไอ้เอิญพองลากกูไม่เอาเออนมบานมอะไรกูไม่เอากูเอาแต่ผลไม้ผลไม้อาหงอาหุ่นคอยแล่คอยแล่คอยแล่รอบนี้กูแพ้ไปก่อน
หนัก